ข่าวช่องเวรเพี้ยนทั้งข่าวเพี้ยนทั้งคุณ
สวัสดีครับวันนี้วันอังคารที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาหกสิบเก้า นาทีอยู่กับแจ๊ะแซะทุกความจริงผมสรแจ๊ะแซะทุกความจริง
หนู
เออลองคิดชื่อดูนี่จะไบร์ทหรือจะบวบ
โบ
หนูโบเลยเหรอลูก เอาชื่อนี้นะ
เอ้ย โบ
เอาโบนะน้องโบ
โบทุกความจริง
โบ
อ่าโบด้วย
ข่าวแรกเลยแล้วกันผู้ชมฮะจีนมองเห็นโอกาสรีบดึงโอนาน่าเป็นพระเอกหนังข่าวนี้เป็นยังไงทีมงานขอภาพขึ้นมาด้วยอย่างที่เรารู้กันประเทศจีนมีนักแสดงมีชื่อเสียงและโด่งดังระดับโลกมากมายแต่มีคนหนึ่งที่เราไม่เคยลืมเพราะ character ของเขาทำให้เรามีความสุขมากๆใช่ไหมน้องโบ
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
นักแสดงคนนั้นก็คือโจซิงฉือและภาพยนตร์ชื่อดังที่ทำให้เขามีชื่อเสียงมากๆในยุคนั้นคืออุ้ยเสี่ยวป้อ
จากหนังที่เคยดังในอดีตมาถึงวันนี้ผู้สร้างกำลังจะกลับมาทำหนังเรื่องนี้อีกครั้ง
เอ้ยยังไง
ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากแมตช์การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก
เฮ้ย
ขณะกำลังเดินทางไปพักผ่อนที่ประเทศอังกฤษคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับไบรตัน
อ่า อืม
และเขาได้เห็นนักเตะคนหนึ่งที่มี character ชัดเจนมาก มีแววที่จะดังในเส้นทางการแสดง นั่นก็คืออังเดรโอนาน่า หลังจากเห็นฟอร์มในนัดนั้นที่เละเทะ ตรงเป็นตุงลูกออกทำพุ่ง ลูกตุงยืนมองค่ะ
ผู้สร้างอย่างหลี่เสียวเขียวก็คิดออกทันทีฮะจะสร้างหนังอุ้ยเสี่ยวป้อภาคสองซึ่งมีชื่อใหม่ว่าอุ้ยเสี่ยวจังทางผู้สร้างก็หวังจะทำรายได้จากหนังเรื่องนี้ถล่มทลายพร้อมกับปั้นโอนาน่าใช่ไหมน้องโบจะปั้นให้เป็นคู่แข่งโจซิงฉือโดยมีฉายาในวงการแสดงว่าโกจริงหรือนี่ นี่ และภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีกำหนดฉายในโรงภาพยนตร์ทั่วโลกวันที่หนึ่งเดือนสามปีหน้าน้องโบเป็นไงข่าวแรกถือว่าใช้ได้ไหม
ใช้ได้เลย
หาตรงโบเลยแหละอ่ะข่าวที่สองคุณผู้ชมโอ้โหนี่เรื่องใหญ่น้องโบได้ดูโซเชียลไหมได้ถ่ายโซเชียลบ้างไหม
ดูค่ะพี่แจ๊ค
ข่าวนี้น่าสนใจมีคนพูดถึงรายการเราป๋าเซอร์โพสต์ถามใครเลิกดูแจ๊ะบ้างกระหึ่มโซเชียลน้องโบอันนี้ต้องบอกอย่างนี้นะป๋าเซอร์หรือว่าเซอร์เหลิมยูกุสั้น ป๋าเซอร์เนี่ยเขาเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของพรรคเพื่อผีใช่ไหมน้องโบ
ค่ะพี่แจ๊ค
ออกมาถามสนั่นโซเชียลใครเลิกดูข่าวช่องเวรแบบผมบ้างผมดูแต่ข่าวทูไนท์รู้จักไหมน้องโบ
รู้ค่ะดัง
on กี่โมงน้องโบ
ตอนดึก
ก็ทูไนท์คงไม่ on ตอนเช้าเคยนั่งอ่านข่าวแล้วโดนสับสอกไหม โดยเชื่อว่าป๋าเซอร์ไม่พอใจที่หลังๆไอ้แจ๊ะเนี่ยมันแซะแต่พรรคเพื่อผีรายงานข่าวไม่เป็นกลางใช่ไหมน้องโบ
ใช่ค่ะพี่แจ๊คก็ตอนนี้โพสต์ดังกล่าวกลายเป็นดราม่า
อืม
มีคนเข้าไปแห่คอมเมนต์ป่าเซอร์กันล้นหลาม เช่น เลิกดูนานแล้ว แจ๊ะเชียร์หงส์
อืม
ยังดูอยู่ครับ แยกแยะออก ชอบป่าเซอร์ช่วยทีมคว้าแชมป์ แต่ไม่ชอบทีมป่าวีน
อืมป๋าวีนคือใครวะ
แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งได้กล่าวไว้ว่า รายการนี้ไม่เหมาะกับคนสอบตกอย่างป่าเซอร์
เขาสอบตกอะไรน้องโบ คอมเมนต์บอกว่าป๋าเซอร์สอบตกอันนี้แปลกใจป๋าเซอร์มาคอมเมนต์ต่อกูไม่ได้สอบตกกู retire เอ๊ะคนเดียวกันหรือเปล่าชาวเน็ตน่าสนใจและชาวเน็ตยังดูอยู่ไหมข่าวช่องเวนอ่ะเรื่องเล่าผีแดงยังดูอยู่ไหมลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยผู้ชมมาอีกหนึ่งข่าวโอนาน่านักเลงเก่าท้า เด เค อาร์ มัดมือดวลมีดโอ้โหเรื่องนี้น่ากลัวน้องโบอังเดโอนาน่ายอมรับเลยไม่โอเคที่เหล่าแฟนบอลยังคิดถึงนายประตูคนเก่าดาบิด เด เค อาร์ มีบ้างไหมคิดถึงคนเก่าน้องโบ
ไม่มี
เอ้าไม่ได้โสดเหรอ
แล้วแต่คนถาม
อ๋อโอเคมีคนบ่นคิดถึงคิดถึงอะไรก็ เด เค อาร์ โอนาน่าบอกไม่โอเคใช่ไหมน้องโบไม่มีใครคิดถึงใจในด่านคนใหม่อย่างเขาบ้างเลยโอนาน่าก็เลยประกาศผ่านโซเชียลว่าท้าดวลมัดมือดวลมีดแล้ววัดไปเลยใครจะคือโบหนึ่งแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดน้องโบโอนาน่าจะพูดอย่างนี้หมั่นมึงว่ะฮะ
อืม อืม
กูหมั่นมึงจัดเลยอะเดได้ข่าวว่ามึงแบบมึงคลองใจคนที่แบบที่นี่เหรอฮะมึงเคยเป็นรุ่นใหญ่ฮะฮะคือไงมึงจะมัดมือล่อมีดใส่กูดีกว่าวะฮะฮะหรือว่าจะเล่นเหล็กหรือว่าเล่นไม้ก็ได้อืม
แฟนบอลก็สงสัยว่าทำไมถึงมีการท้ามัดมือดวลมีดเกิดขึ้น
อืม
พอเจาะไปดีๆก็จึงพบว่าโอนาน่าเนี่ยเคยเป็นนักเลงเก่าสมัยอยู่กาน่า
โอ้โห
โดยมีฉายาว่าโอติหลีตาเป็นอันธพาลกลุ่มเดียวกับครูระเบิดป่วน
เฮ้ย อืม
เคยผ่านคดีมาแล้วมากมายไม่ว่าจะเป็นแทงหญิงยิงไข่หมาท้าสัปเหร่อเจอตัวตัวกับผัวอีปีขยี้ลูกตามกทายกสับประงกใส่เจ้าอาวาสปาดหน้าแม่ชีก่อนหนีเข้าอุดร
เฮ้ย โบอาจจะเบาเฮ้ยไอไอโบ๊ทมาดิเนี่ยสับอย่างนี้มีมึงคนเดียว
สวัสดีครับพี่โบ
เป็นเพื่อนนะ ลูกหัวเลยไอ้เหี้ยถ้าขนาดเนี้ยเป็นเพื่อนกันซะแล้วเออ ทำมาขนาดนี้ก็ตบกระบาลเลยไอ้เหี้ย เออเอาพูดไป
แทงหญิง ยิงไข่หมา ท้าสัปเหร่อเจอตัวตัวกับผัวอีปี ขยี้ลูกตามกทายกสับประงกใส่เจ้าอาวาสปาดหน้าแม่ชีก่อนหนีเข้าอุดร
เฮ้ยตลกตรงไหน
เอ้ยนี่นี่
ไหนลองพูดให้มันดูนักเลงนี่มองนี่นี่นี่คือเดย์
อันนี้
พูดนี่เขาคือเดย์อาร์ว่าไงโอ
ว่าไงโอ
เราหมั่นนายวะเด ได้ข่าวว่านายครองใจคนอื่นเหรอ นายกับเรามัดมือล่อมีดกันดีกว่าเว้ย หรือจะเล่นลีกเล่นโม่ก็ได้ ถ้านายต้องการ
เจพี่ขออีกบทนึงไม่ต้องดูเอาแบบไหลไหลตาม feel ไม่ต้องมองบท
แบบไม่ต้องก้มมองต้องก้มมองแบบคุยกับเขาอะ
เออ
ได้ข่าวว่านายครองใจคนแถวนี้เหรอวะ
ใครอะใจนายเหรอใจนายเหรอ
君の虜になってしまえばきっと。
อ้าว การท้าดวลมันก็เลยถูกส่งไปหา เด เค อาร์ ปรากฏว่าเดตอบโอนาน่าว่าไงรู้ไหมน้องโบ
ว่าไงพี่แจ๊ค
คุณไม่ต้องมัดมือหรอกผมมัดมือคนเดียวดีกว่าเพราะต่อให้คุณไม่มัดมือเนี่ยคุณก็ใช้มือไม่เป็นอยู่ดี กูว่าคนจะหาตรงสร้อยนี่แหละข่าวต่อไปนะน้องโบเทนฮากลั่นอย่าด้อยค่าท็อปสิบสามโตโตกันแล้วเนี่ยอย่าแบ่งแยกหลังจบเกมแพ้ไบรตัน หนึ่งสาม ทำให้มีวงการฟุตบอลหรือว่าพวกที่เป็นทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยน้องโบเขาล้อกันมาล้อมาตลอดสองวันติด
หนูเลื่อนฟีดเจอแต่พี่อยู่คนเดียวเลย
เหรอไม่ไม่ได้ล้อใครเลยอันนั้นไอเกมอันนี้แจ๊ะเปิด
พี่เหรอ
iPhone ไม่เจอแมนยูบ้างละบ้างก็บอกว่าไหนอะ top four ลงทุนกันไปตั้งเยอะแยะบ้างอะบ้างก็โทษไปที่เกลเซอร์บ้างก็โทษไปที่เทนฮากล่าสุดเทนฮากทนไม่ไหวทนไม่ไหวกับคำล้อเหล่านี้
ผมฟังมาก็เกือบสองวันเต็มแล้วที่แมนยูโดนล้อมาตลอด
เออ
เป็นอะไรที่ผมเชื่อว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่ฝังรากลึกคือเรื่องของการด้อยค่ากันทั้งแมนยูเชลซีขออนุญาตเอ่ยถึง
แป๊บหนึ่งได้หรอกคุ้นมากเลยนะโห
เราลงทุนไปเยอะต้องการเวลาคุณจะล้อไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นผมไม่ติดใจอะไรทั้งนั้นแต่ผมติดอย่างเดียวทำไมต้องด้อยค่าแมนยูเรื่องอันดับตารางคะแนน
เออ
เมื่อก่อนพวกคุณพูดอย่างเต็มปากให้ค่ากับทีมที่แกร่งๆคุณเรียกว่า top four พอยุคสมัยเปลี่ยนทีมแกร่งมากขึ้นพวกคุณเรียกว่า top six
อ่าแล้วบอกต่อคุณผู้ชมบอกอยากถามว่าทุกวันนี้เนี่ยพรีเมียร์ลีกมันมีทีมที่แก่งๆแล้วก็เก่งมากขึ้นมากกว่าหกทีมทำไมคุณไม่เปลี่ยนแปลงบ้างอะ top four มีแล้ว top six มีแล้วแล้วทำไมจะมีถึง top สิบสามไม่ได้อะทำไมพวกคุณต้องด้อยค่าทีมฟุตบอลกันด้วยนี่คุณเศรษฐาเออไม่ใช่คุณเทนฮากเขาบอกมาผมเนี่ยเศรษฐาเอ้ยผมเทนฮากในฐานะนายกเอ้ยในฐานะ head coach แมนยูไนเต็ดขอเป็นหนึ่งในคนรณรงค์ให้มีการช่วยกันติดแฮชแท็ก top สิบสามเพราะเชื่อว่าทุกทีมก็มีหัวใจอย่าด้อยค่าทีมอื่นยกเลิกคำว่า top four ยกเลิกคำว่า top six จากวันนี้เราจะพูดอย่างภาคภูมิใจว่าเราเนี่ย top สิบสาม ตลอดหกสิบวันผมหาเสียงไข้ขึ้นทำไมผมต้องมายกถ้วยให้พวกแม่งวะถ้วยคาริงคัพถ้วยคาราบาวทำไมผมต้องยกให้พวกแม่งพรีเมียร์ลีกทำไมผมต้องยกให้พวกแม่งผมไม่ยกให้พวกแม่งหรอกเข้าใจเปล่าทุกวันนี้ถ้วยอยู่ไหนนะ หรือผสมกันมั่วหมดแล้วถ้วยไปอีกเรื่องหนึ่งโอ้โหนี่หนักเลยเมื่อสักครู่นี้ไม่ยกถ้วยให้ไม่เท่าไหร่คุณผู้ชมตบัดสัตว์รู้จักคำนี้ไหม ตบัดสัตว์แปลว่าโกหกพูดอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นพูดว่าจะไม่จับมือแล้วก็ไปจับอันนี้เป็นคำหนึ่งที่ซานโชเขาเขียนมาเขาบอกซานโชโวยเทนฮากเป็นคนตบัดสัตว์คือพูดอีกอย่างแต่ไปพูดหน้าสื่ออีกอย่างก่อนหน้านี้มีประเด็นดราม่าเทนฮากเนี่ยออกมาต่อว่าซานโชน้องโบบอกว่าซานโชเนี่ยทำผลงานได้ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นการมาให้ตรงเวลาก็ทำไปได้การซ้อมก็ทำไม่ดีการใส่ความทุ่มเทในการซ้อมก็ไม่มีเขาไม่สามารถสัมผัสสิ่งเหล่านี้ได้จากซานโชสุดท้ายเนี่ยน้องโบเขาต้องจับแข้งในนี้แยกซ้อมใช่ไหมซ้อมไปจนกว่าวินัยของซานโชจะดีขึ้นเทนฮากเขาบอกว่าไงน้องโบ
เขาบอกว่าเขามาซ้อมไม่เคยตรงเวลาผมนัดเวลาให้เขามาเช้ากว่าคนอื่นแล้วนะแต่เขาก็ดันหายไปเลยผมว่าไอเด็กคนนี้ต้องโดนไม้แข็ง
เออ หนูเคยโดนไหมลูกไม้แข็งโทษที
ไม่เคย
แต่ว่าล่าสุดน้องโบซานโชออกลูกเดือดออกมาตอบโต้ด้วยการประกาศกร้าวว่าเทนฮากเป็นคนตบัดสัตว์พูดแต่คำโกหกโดยเขายืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองซ้อมมาทุกวันแต่เทนฮากนั่นแหละที่มาช้าเองซานโชบอกว่าเขาคือคนโกหกเป็นพวกตบัดสัตว์เมื่อก่อนเนี่ยผมมาสายเทนฮากเนี่ยบอกให้ผมมาซ้อมเร็วกว่าเพื่อนเขาบอกว่าไงรู้ไหมน้องโบเขาบอกว่าเทนฮากบอกให้มาตอนแปดโมงเช้าผมฟังแล้วขึ้นเลยหาว่าผมตื่นเช้าไม่ได้ผมก็เลยมาซ้อมตั้งแต่ตีห้าทำงานหนักอย่างเงียบๆผมซ้อมเสร็จแปดโมงครึ่งเทนฮากเข้างานตอนเก้าโมงตรงจะเจอกูได้ไง
ค่ะ
แล้วเป็นไงพอมาแล้วไม่เจอผมก็ไปโวยวายขาดซ้อมบ้างอะซ้อมไม่ดีบ้างอะจริงๆแล้วอะเขาแค่ไม่รักผมรักแต่เด็กอาแจกก็พูดไปอย่ามาโกหกนะ
ทางฝั่งเทนฮากออกมาขอความเห็นใจให้ซานโชถอนคำพูด
เฮ้ยต้องถอนคำพูดเลยเหรอ
ค่ะโดยเทนฮากระบุว่าขอให้ซานโชถอนคำว่าโกหกด้วย
คนที่ไหนเนี่ยเริ่มเหนื่อยเหมือนกันนะคนที่ไหนเนี่ย
<laughs> คนเพชรบุรี
อ๋อโอเค
เพราะสิ่งที่ผมทำมันไม่ใช่เรื่องโกหกถ้อยคำนี้จะบันทึกอยู่ในหน้าโซเชียลฉะนั้นระวังคำพูดด้วย
ต้องถอนเลยเหรอหนูถอนไหมเวลาเมาเวลาเมาหนูถอนไหม
ถอน
อ๋อจบ หาแล้ววันนี้ กูถามคนดู ขอบคุณมากน้องโบน้องโบฝากคนดูติดตามน้องโบที่ไหน
ฝาก ฝากติดตามได้ที่ ไอ จี ชมพู่ ดอท เอส ที พี ค่ะ
อ้าวทำไมเราไม่เป็นน้องโบแล้วอ่ะเป็นชมพู่แล้วเหรอ
<laughs> อันนี้เอาความจริงเลยปะ
เอาความจริงดิ
ก็ ไอ จี หนู
กูไม่คุยกับมึงแล้ว ประมาณนี้กดไลค์กดแชร์ไปถ้าคุณชอบคลิปนี้
แล้วก็มาพบกันใหม่กับรายการแจ๊ะแซะทุกทีมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ข่าวช่องเวรเพี้ยนทั้งข่าวเพี้ยนทั้งคุณ